สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มานั่งอยู่ในเต็นท์มานั่งอยู่อุตส่าห์มานั่งหลบมุมอยู่แล้ว
หนูจำได้หนูเบิ่งตลอดเลย
แล้วบอกว่าอุ้ยแล้วว่า กำลังสิกินข้าวไหมกินข้าวน้ำกัน สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าด้วยจ้ะวันนี้ค่อยอยู่ที่ตลาดจอมเทียนพี่น้องพี่น้องวันวันนี้พาพี่น้องมาวีซ่าอยู่ที่จอมเทียนไปดูกันว่ามีอะไร follow me นะมาตามมาพี่น้องจ๋ามาเลย มีอะไรกินไปไปไปพี่น้องจ๋าไปตามไปน้องนี่บรรยากาศ ไปซีนางงามมีอะไรกินบ้างวันนี้ทางดี this way นี่ สวัสดีค่ะ you want fish ไหมอ่ะเรียม นี่พี่น้อง มีไก่ด้วย you want spare rib ไปลุกนั่งอยากจะกินอะไรอย่างก็ มีฝรั่งกินพร้อมพี่น้องจ๋า นางบอกว่าอยากจะกินเอ่อ อุ้ยมีกุ้งด้วยอ่ะพี่น้อง กุ้งร้อยห้าสิบวันนี้ fifty บาทพี่น้องจ๋านี่ดูสิ
ได้จ้ามานี่ได้จ้า
ร้อยห้าสิบบาทมาเด้อพี่น้องใครอยากกิน ว้าว อุ้ยมีหอยแครงด้วยวันนี้ฉันจะกินหอยแครง พี่น้องจ๋านี่จะกินหอยแครงแปดสิบบาทพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ <laughs> เดินดู โอ้ยส่วนมากอุ้ยพี่น้องจ๋า อุ้ยมีปลาเยอะนะ ส่วนมากจะมีปลาเยอะพี่น้องเดี๋ยวเดินดูก่อนนะ ขอเดินดูก่อน อันนี้มีอาหารอีสานพี่น้องมีข้าวเหนียว เดินดูซิวันนี้เราจะได้อะไรกินบ้างพี่น้อง อันนี้ข้าวจี่ใช่ไหม
ข้าวจี่ครับผม
ข้าวจี่พี่น้อง อ๋อวิม this is your spare ribs เนี่ย จักบาทเลยเนี่ย ครึ่งกิโล half for one for four hundred เนี่ย ครึ่งกิโลอันร้อยสี่ร้อยบ่
โลนึงครับ
โลหนึ่งสี่ร้อยอ๋อเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวยางเบิ่งกันเด้อไป we go first we come back อุ้ยพี่น้องเขาอบ เนี่ยไก่อบไก่อบหม้อไก่อบ ไก่อบอ่าไก่อบโอ่ง
อะไรครับพี่
พี่น้องจ๋ามีลูกชิ้นด้วย นางงามอยากกินอะไรดี อุ้ยวิมยูลุกซิปลาซาบะหรือเปล่าเนี่ย You want this นะ นางงาม
Baby.
นางงามไม่รู้จะกินอะไรแล้วค่ะอาหารเยอะมาก อันนี้ร้อยหนึ่งกินกุ้งกันแล้วกันนะวันนี้ พี่น้อง อันนี้อะไรอ่ะ สปาเกตตี้อ๋อซูชิ พี่น้องมีซูชิด้วย อะไรอ่ะซูชิเหรอ You want ไหมซูชิ แล้ว
ครับผม
จำได้อยู่บ่
จ้าจำได้อยู่ แต่โดนๆมารอบนึง
ปีละครั้ง โอ้ยสิมาอุดหนุนนี่แหละได้ยังเบิ่งก็เด้อ โอ้ยพี่น้องมีมีหมูอะไรนะกระบับใช่ไหมวิน เคบับ โอ้ยมีส้มตำด้วยพี่น้อง ตายแล้วฉัน ฉันกินสู้ตายแน่พี่น้องจ๋านี่ ปลาอะไรนะ You want chicken อันนี้ไหม duck ไหมวิม Tomorrow เหรอ พรุ่งนี้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็มีนะ อุ้ย นิดนึงโอ้ยมีขนมปังขายด้วยนะยี่สิบบาทพี่น้อง เนี่ย มีปลาหมึก ฮะ garlic bread สวัสดีครับ โอ้ยายแกก็ยังขายอยู่พี่น้องจ๋า ปีที่เราก็มากิน ขายผัดไทยพี่น้อง อ๋อพี่น้องมีแต่งานดีๆทั้งนั้นเลยนะน่ะ นี่ส้มตำพี่น้องจ๋า เด้อใครอยากกินอะไร ก็ไปยาประกบ
ส้มตำยำมีค่ะ
ยำก็มีนะคะ อ๋อพี่น้องนี่ขนมจีนก็มานะคะ ขนมจีนก็มาจานเท่าไหร่
เมื่อวานจะบอกว่าแถวแถวนาเกลือเขาตกตกหนักอยู่นะ
Spare rib Spare rib เป็นตะแสบเนี่ย เอายะโอเค ลูกชิ้นก็มีพี่น้องจ๋านี่เห็นไหม I don't know ยังไม่รู้เลยมีอาหารมีอาหารสำเร็จด้วยนะ เนี่ยแล้วก็มี ก็มีขนมปังเบเกอรี่นะพี่น้อง มีผลไม้ด้วย พี่น้องมาแต่เว้นดีดีเพราะว่าเราจะได้แบบว่ามีที่นั่งอะไรเงี้ยพี่น้องจ๋า นะ เนี่ยดูสิ ดีมากเลยวันหลังจะมากินขนมจีนนี่แหละพี่น้องอ๋อพี่น้องงานก็ดีกับข้าวก็คงจะกินได้อร่อยชื่นตาชื่นใจพี่น้องจ๋าบอกฝรั่งพามากินข้าวพี่น้อง You have to eat here and then you can sit
เคยกินไหม นะไม่กินนะไม่กินสักคน
เอ๊ะ ฮะ พี่น้องขอเอากุ้งถาดหนึ่ง เอากุ้งหนึ่งถาด กุ้งกุ้งถั่วยังนั่งนี่เนาะ โอเค พี่น้องบ่รู้จักสิกินหยังเด้อบัดนี้ของหลาย คิดบ่ออกจ้ะ กินอะไรดีหนอพี่น้อง อ่ะพี่น้องนางงามมาซื้อแล้ว พี่น้องจ๋า How much พาให้เราเบิ่งครึ่งกิโล โอ้ so much เลย
เกิน
เกินบ่เอาแผงหนึ่งก็พอละมั้ง one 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 สตุก is okay เอาเอาเอาชิ้นเดียวเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว โอเคบ่
ร้อยสี่สิบบาท
ฮะ
ร้อยสี่สิบ
โอเค มันสิหลายผลเราสิกินบ่หมด พี่น้องมาเด้อจ้า นี่ ซี่โครงหมูย่างร้อยสี่สิบ one hundred forty บาทค่ะ ได้แล้ว Yes I go order เอ่ออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ something นะ นี่พี่น้องคอยจะมากินอัน หอยนี่ อะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ หอยแครงด้วยพี่น้อง นี่จ้ะ
พี่น้องพาสวด
น้องขาสัวกองไหนหยิบเลยนะคะ มันก็คือกันนั่นแหละเนาะ
จ้าอันนี้ว่าคิดว่าใหญ่
เอาล่ะซ้ำนี่ล่ะ พี่น้องอ้ายเพิ่นทอดอันเฟรนช์ฟรายให้พ่อใหญ่นางงาม เห็นบ่ข่อยก็ลอกกุ้งกับอันนั้น ข่อยก็รอกุ้งกับอันนั้นของข่อยไปพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะมานั่งอยู่ในเต็นท์มานั่งอยู่อุตส่าห์มานั่งหลบมุมอยู่ได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ว้า หนูจำได้หนูเบิ่งตลอดเลย
แล้วบอกว่าอุ้ยแล้วว่า กำลังสิกินข้าวไหมกินข้าวน้ำกัน
อืมหนูเห็นเราไปกินนั่นกินนี่แล้วกลับบ้านนะ
ว่า มามาตรงนี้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 เอา
เยี่ยนยังกลับไปก็คือหาด
เห็นบ่
ถ่ายให้แน่หนูถ่ายบ่เป็น
วิมอ่า take photo for her อ่ะ <laughs> มาอยู่ตรงกลางนี่ เร็วๆมากินข้าวน้ำกันพร้อม Move a little bit further ไปพี่น้องจ๋านางงามเป็นคนไทยให้ ก้ม
Only two.
three เออ yes yes okay three two one กดสิ yes โอเค
จ้าขอบคุณค่ะ
ได้แล้วมันบอกโอเค <laughs> ป้าพี่น้องขอผัก ขอผักการกินไปก่อนได้จ้ะพี่น้อง อยากให้อยากให้พี่น้องเบิ่งอีหยังที่แบบว่า ฟินมากเลยนะพี่น้องนะ เห็นบ่ เนี่ย กล้ามใหญ่ล่ำบึกมากเลยพี่น้องจ๋า มาได้จ้ะใครอยากกิน ผู้ชายมาซื้อลูกชิ้นพี่น้องโอ้ย ขาดดิ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ย ผู้ชายมาเบิ่งลูกชิ้น ผู้ชายมากินลูกชิ้นโอ้ยบอกกูบอกผิดบัตรทีนี้ ผู้ชายมาซื้อลูกชิ้นนะจ๊ะมันนี่บ่ต้องเบิ่งหอยขี้เขาเด้อมันนี่ น้องนี่เด้อนี่ แซ่บหลาย คุณน่ะเห็นบ่ มาอีกแล้วเสือแดงนี่คักนี่โอ้ย ตาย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 